เข้าไปเข้าไปเข้าไปเออไปเข้าไปเข้าไป มาแล้วพี่น้องเปียวมาแล้วเสือเสือเสือนั่นได้ยินบ่พี่น้อง <laughs> เด็กมาแล้วเสียงแมวห้องมามาสวัสดี เอฟ ซี นะลูกมาสวัสดี เอฟ ซี ก่อนนอนเร็วมานี่ไปไหนมาเบิ่งแมวข่อยพี่น้องข่อยไปเอามาแล้วสวัสดีครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบายไปนอนแล้วเด้อพี่น้องเบิ่งลุงมิดแมวข่อย <laughs> ไปนอนกันเด้อพี่น้องเบิ่งทางพี่เบิ่งแมวข่อยเบิ่งแมวข่อยมาแล้วนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนเด้อพี่น้องข่อยไปนอนก่อนบายแมวข่อยนอนเด้อข่อยบ่ทันนอนดอกข่อยยังบ่ทันเฮ็ดคลิปแล้วมันเขาอยากนอนเอาสวัสดีครับสวัสดีครับไปนอนกันเด้อพี่น้องเลยเอาไปนอนไปลูกหลานไปล้างมือก่อนบัดนี้จับแมวล้างน้ำยาก่อนลุงมิตรกับสวัสดีสาวลาวพัดทินเด้อพี่น้องไงลุงมิตรสวัสดีสาวลาวพัดทินลาวพัดทินข่อยสิเฮ็ดคลิปซะก่อนข่อยข่อยสิได้นอนเฮ็ดคลิปจักสี่ห้าคลิปก่อนพี่น้อง <laughs> เอาให้คลิปหยังเอาอันนั้นเอาอันนั้นมาเฮ็ดคลิปเอ้ยเป็นบัตรเอาเงินมาเฮ็ดคลิปมันเอาหยังมาโอ้เงินมาเฮ็ดคลิปห้องไว้ก็หกคือหยังนี่ล่ะพี่น้องมีแต่ของแน่นนั่นอ้อยห้องน้อยๆมีแต่ของกับของของหลายหลายของหลายคักหลายเนี่ย ห้องอันนี้ก็สิประมาณจักกัน สามเมตรสามเมตรสามเมตรกับอันประมาณสามเมตรกับอีกกัน ฟังทางพี่ประมาณจักหกเมตรทางนั้นสามเมตรทางนี้หกเมตร ประมาณนี้ล่ะห้องนี้ประมาณนี้ล่ะ สามเมตรกับหกเมตรสวัสดีค่ะอ่าร้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ร้านดวงใจ เบิ่งทางพี่ก่อน ห้าเมตรหกเมตร สร้างหน่อยเอามาไว้ทางพี่ เพราะว่าสิ โอ้ ดอกไม้ก็ตกลง เอาสิเอามาไว้แต่เฮ็ดนี่ เวลาเอาหันมาทางพี่ยามนอนสิได้เอามาไว้ทางพี่ เฮ็ดอันนั้น อึ๊บ ผู้ใดน้อบัดดีค่ะสาวหน่อยบ้านนาขอบคุณหลายๆเด้อคุณสาวหน่อยบ้านนา อ้าวคุณพี่ ขอบคุณหลายๆเด้อ โดนเราบ่ได้มาจักเที่ย <laughs> มื้อนี้มาแล้วหวัดดีค่ะคุณพี่สายพิน ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ สวัสดีค่ะพี่มิตร <laughs> สวัสดีค่ะพี่มิตร ลุงมิตรคุณ พี่สายพินสวัสดีเจ้าเด้อลุงมิตร สวัสดี